พอยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอแค่เธอพูดมา จะให้ขึ้นเขาหรือไปลุยป่า
มูลต่างๆที่เราแจ้งไป
ลำบากยากเย็น
ไม่เป็นความลับนะครับ
แค่ไหน
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนี่ชุมชนหน่อยนะ
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ
ผมก็ ตำรวจชนะพิสิทธิ์กิติไพวงศ์ครับหรือเรียก
ยินดีเสมอ
ที่เรียกว่าดาบทองครับ
ก็ทำด้วยหัวใจ
อันนี้จะขอแนะนำก่อน
อยากให้รู้เอาไว้
เดี๋ยวนี้พี่ๆเดี๋ยวตอนนี้พี่ๆจะเห็นพี่จะไม่ได้อยู่ชุมชน
ไม่เคยยอมใคร เหมือนเธอ
ละแวกนี้นะครับ ถ้าท่านเห็น คิว อาร์ code แบบนี้ติดอยู่ไม่ว่าจะชุมชนของท่าน
ดึกแค่ ไหนก็ไป
จะอยู่ที่ไหนจะเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือนครบาล
ไม่ ให้เธอต้องรอ
ถ้าเห็นคิว อาร์ code อย่างนี้ ก็รู้แล้วท่านสามารถ
แค่ บอกมาก็พอ
อ่าท่านรู้ ผมจะบอกว่า คิว อาร์ code ตามของเรานะครับเป็นคิว
แต่ฉันขอเธอแค่เรื่องเดียว
อาร์ code แจ้งเบาะแสยาเสพติดนะครับแจ้งเบาะแสยาเสพติดซึ่ง
แค่ตัวเธอยังมาสนใจ
ในขณะนี้ตามที่เราเห็นตามหน้าข่าว ต่างๆทาง
ว่าฉัน
กัมพูชาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นหนึ่งผู้เสพ
เป็น
หรือว่าสองผู้ค้าและสามที่กำลังเป็นข่าวในช่วงนี้เลย เกี่ยวกับผู้ป่วยจิตเวชที่ป่วยทางจิตเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติด ในบ้านของท่านนะครับในชุมชนของท่านไม่จำเป็นนะครับว่าท่านเห็น คิว อาร์ code นี้เอ้ย วันนี้มามาที่ชุมชนท่าวัง มันต้องเป็นคนในชุมชนท่าวังนั้นไม่จำเป็นนะครับ ท่านเห็น คิว อาร์ code แบบนี้ที่ไหนมันจะต่างกันแค่นี้ครับมันจะต่างกันแค่สน.ชนะสงครามนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้มีพื้นที่อยู่ในสน.ชนะสงครามอาจจะเป็นอยู่ในพื้นที่ชุมชน ในสน.ต่างๆบางคนอ่ามาจากบางพลัดใช่ไหมก็อาจจะเป็นสน.บางพลัด เขาก็จะมี คิว อาร์ code แบบเดียวกันเราแต่ข้างหน้าข้างล่างจะเป็นสน.บางพลัด ท่านสามารถสแกนเข้าไปได้เลยครับสแกนเข้าไปโดยใช้ไลน์ครับสแกนเพิ่มเพื่อนเข้าไปก็มันจะเป็น Google Form ให้ก็กรอกข้อความไปว่า ในชุมชนของท่านหรือบ้านข้างเคียงของท่านมีพบเห็นผู้ค้าผู้ขายหรือผู้เสพหรือผู้ป่วยจิตเวช อันนี้สำคัญนะครับใน ในข้อที่สามที่ในขณะนี้ทางนโยบายของตลเราให้ความสำคัญคือผู้ป่วยจิตเวช ผู้ป่วยจิตเวชที่ ที่หลักๆเลยก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาเสพติด ที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งในขณะนี้เราจะเห็นตามหน้าข่าว สื่อต่างๆมากมายเกี่ยวกับผู้ป่วย ในการใช้ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็น ทำร้ายสิ่งของทำร้ายคนในครอบครัว เผาบ้านเผาอะไรที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ บางท่าน รู้แล้วแต่ว่าไม่รู้จะแจ้งทางไหนนี่ช่องทางนี้อีกอีกหนึ่งช่องทางครับท่านสามารถสแกนเข้าไปแจ้งได้เลยครับท่านอยู่ ท่านไปท่านก็ลองศึกษาดูว่า บ้านของท่านหรือชุมชนที่ท่านแจ้งเนี่ยอยู่ในชุมชนอยู่ในเขตของพื้นที่สนอะไร อย่างผมยกตัวอย่างเมื่อกี้สมมติถ้ามาจากบางพลัดก็อาจจะเป็นสนบางพลัดท่านก็
ที่ท่านไม่มั่นใจในตัวพวกผมเนี่ยตำรวจเจ้าของพื้นที่เนี่ยมาแจ้งตำรวจเจ้าของพื้นที่เราไม่มั่นใจถึงความปลอดภัยข้อมูลของเราจะเป็นความลับหรือเปล่าแต่ช่องทางนี้นะครับมันจะเป็นความลับข้อมูลต่างๆเนี่ยจะส่งเข้าไปที่ตรเมื่อตร ได้รับข้อมูลเขาจะประมวลภาพมาและก็สั่งการมาที่สน ให้ตรวจสอบเหตุที่เราแจ้งไป เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยบางทีเราไม่มั่นใจในเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่กลัวความกลัวจะไม่เป็นความลับกลัวจะเป็นอันตรายต่อเรา นะครับแต่ช่องทางนี้ ตัวเจ้าหน้าที่ในในพื้นที่ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ตัวที่อยู่ตรก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเป็นใครแจ้งมาแต่เขาจะรับรู้เฉพาะข้อมูลพื้นที่ไหนชุมชนอะไรเขตอะไรเท่านั้นและเขาก็จะมีหนังสือสั่งการมาให้เจ้าของพื้นที่ไปตรวจสอบและรายงานผลกลับไปนะครับเป็น